สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับเดี๋ยวเรามา ติดตามสูตรของเลขเรียงมหัศจรรย์กันต่อนะครับ ก่อนจะรับชมสูตรก็ดูคำเตือนกันสักนิดนะครับ คำเตือนนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับเป็นการคำนวณ สถิติตัวเลขย้อนหลัง เพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ ดูไว้เพื่อเป็นความบันเทิงนะครับ จากแม่สูตรของเรานะครับเดินมาถึงงวดที่103นะครับ ได้ตัวเด่นมาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมาวางในแบบของเรานะครับ แบบของเรานะครับ ชุดเต็มตัดแต้ม มาครบ2ตัวบนนะครับ คลิปนี้ก็จะมาทำเป็นปักหลัก หน่วยนะครับปักหลักหน่วยให้นะครับ เด่นปักหลักหน่วยเขียนอย่างนี้นะครับ เด่น ปักหลักหน่วย นะครับ เด่นปักหลักหน่วย เดี๋ยว สูตรของเราไปไหน เด่นปักหลักหน่วยของเรานะครับสูตรของเราแม่สูตรของเราอยู่ตรงนี้นะครับ แม่สูตรของเรางวดที่แล้ว นะครับ เดี๋ยวงวดที่แล้วดูเลขออก เลขที่ออก5 0 7 3 9 2ข้างล่าง06นะครับ มาดูตัวที่มันชนนะครับ ก็จะเป็นเลข หลักหน่วยนะครับมาที่เลข2นะครับ แต่มันก็เข้าหลัก10ก็เข้านะครับ หลัก10ก็ เลข9นะครับ งวดที่แล้วเข้าทั้ง10ทั้งหน่วยนะครับ เดี๋ยวงวดนี้เราก็ มาดูสูตรของเราต่อนะครับ สูตรของเรามีเลขอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวปากกาใหม่ สูตรของเรา เราก็ทำตามแม่สูตรของเรานะครับ สูตรแม่สูตรของเราแสนบวกหมื่นบวกพันลบหนึ่งนะครับ แสนหมื่นพันลบหนึ่ง เป็น12ลบหนึ่งเหลือหนึ่งนะครับ เหลือหนึ่ง เป็นงวดที่3นะครับ ลบหนึ่งก็เหลือหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ 4 5 6 7สูตรที่สองเป็น พันบวกร้อย พันบวกร้อยก็7บวก3นะครับพันบวกร้อย ก็เป็น7บวก3ได้เท่ากับ0นะครับ0เราก็จะเอาตามนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ได้0ตรงนี้ได้0เราตามล็อกนี้เลยนะครับ0 2 3 4 0 2 3 4 5 0 2 3 4 5 6 7 8 6 7 8โอเคนะครับ ต่อไปสูตรที่3 10บนบวก10ล่าง10บนบวก10ล่าง10บนตัวนี้นะครับบวก10ล่าง9นะครับ9บวก0นะครับ10บน10ล่างนะครับ10บนคือ9 10ล่างคือ0ได้เท่ากับ9ตั้งนะครับ เรามาดูที่หลัก9นะครับ9 0 1 3 0 1 3 9 0 1 3 4 6 7 8 4 6 7 8โอเค นะครับ9 0 1 3 4 6 7 8 9 0 1 3 4 6 7โอเคนะครับ3สูตรได้มาครบ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวชนกันนะครับ 1 1มีแค่2สูตร2 1 2 2มีแค่2สูตร3 1 2 3เอาได้เลข3นะครับ ได้เลข3มา1ตัว ต่อไปเลข4 1 2 3เอาได้เลข4เลข5 1 2เลข5มี2สูตรเลข6 1 2 3เลข6 3สูตรเลข7 1 2 3เลข7ต่อไปก็จะไม่มีแล้ว8 9มีอย่างละสูตรโอเคนะครับ เราได้เลข ปักหลักหน่วยมาคือ4ตัวนี้นะครับ3 4 6 7นะครับ งวดต่อไปนะครับ3 4 6 7นะครับ แล้วก็จะมาลงไว้ตรงนี้นะครับ เลขปักหลักหน่วยเราได้3 4 6 7นะครับ เลขปักหลักหน่วย3 4 6 7เลขปักหลักหน่วยนะครับถ้าเราดึงจาก ตัวนี้มานะครับ ตัวครบ2ตัวบนมาอยู่ เอาตัวนี้เป็นหลักหน่วยนะครับจะมีเลขอะไรบ้างนะครับ จะมีเลขตัวไหนบ้างนะครับ ถ้ามันมาหลักหน่วยตรงกัน ก็จะมาตรงๆนะครับ สังเกต3นะครับ3ที่อยู่หลักหน่วยนะครับ เขียนต่อตรงนี้เลยก็จะมี93นะครับ03 13แล้วก็ ตัวนี้3443เรา ก็เป็น ทั้งสองตัวนะครับเพราะ3443นี่4ก็มี3ก็มี ก็เขียนเป็นตัวกลับไว้เลยก็ได้ครับ 3 อุ้ย อ๋อ34ไม่เป็นไร34แล้วก็43นะครับ ตัวนี้36ก็มีด้วย3663 36ก็63นะครับเพราะมันมี2ตัวนะครับ ต่อไป37ก็ต้องมี73ด้วย7ก็ต้องมี73นะครับ ต่อไปตัว38นี่มันไม่มี8นะครับ ก็จะเป็น38ก็จะเป็น83แทนนะครับ หมดนะครับหลัก3หมดแล้ว ต่อไปเป็นหลัก4นะครับ หลัก4ก็จะเป็น94ตรงนี้นะครับ94แล้วก็04ตัวที่มี14พอ14แล้วก็จะเป็น34เราลงไปแล้วนะครับอยู่ตัวนี้34เรา หาเลข4ตัว46นี่ก็จะเป็น64แทนนะครับ อ๋อ64เราก็ลงก็มีแล้วนี่6446อยู่ตัวไหน อ๋อยังไม่ลง ยังไม่ลงก็เป็น6 4 4 6นะครับ ตัวนี้6 4 4 6นะครับ4774ก็มีเหมือนกันนะครับ4774นะครับ ต่อไป48นะครับ48ก็จะเป็น84นะครับ หมดหลัก4หมดไป ต่อไปเป็นหลัก6นะครับ ก็จะเป็น96นะครับ06 06แล้วก็เป็น16 16แล้วก็ไป36 36รู้สึกจะมีแล้วนี่นะครับ36 36เอาที่6 46 46ก็จะมีแล้ว46 64 47 47ก็มีนะครับ47 74ตัวเฮ้ยไม่ใช่46นะงงตัวเองแล้วครับ เดี๋ยวเอาใหม่6อยู่ท้าย6 3 6มีนะครับ แล้วก็46 46ก็มีนะครับ ต่อไปก็มี6มี6 7นะครับ ยังไม่มี ทั้ง6ทั้ง7เลยก็น่าจะเป็น5 6 7 7 6นะครับ เหลือ68ก็จะเป็น86แทนนะครับ86โอเค นะครับ ต่อไป7อยู่หลักหน่วยมีอะไรบ้าง7หลักหน่วยมี97ครับ97แล้วก็07ครับ07 17 17แล้วก็37รู้สึกจะมีแล้ว37ไหนเช็คดูนี่37มีแล้วนะครับ38 38ไม่ใช่อยู่38มี83มีแล้ว หาที่หลัก7 47ครับ47ก็มีแล้วนะครับต่อไป48ไม่ใช่47ก็มีแล้วนะครับต่อไปที่เป็น67นะครับ67 76ก็มีแล้วนะครับ78นะครับ ก็จะเป็น87แทน โอเคนะครับ ที่เอา เลข4ตัวนี้มาอยู่หลักหน่วยนะครับก็คัดออกจาก ครบ2ตัวบนมาเรียบร้อยนะครับ เราคัดได้ประมาณนี้นะครับ ที่นี้ว่าตัวเลขมันเยอะนะครับ ก็ ถือว่าเยอะอยู่ นะครับแต่ว่าเราต้องตัดด้วยแต้มนะครับเดี๋ยวจะมีแต้มเด่นมาตัด แต้มเด่นมาตัดตรงนี้นะครับ แล้วก็มาตัด ให้ตรงกันกับตัวนี้แล้วก็มาตัดตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เราถึงจะสรุปได้นะครับ ก็ เราก็จะทำให้เหมือนงวดที่แล้วนะครับ ซึ่งเราทำมานะครับงวดที่แล้วนะครับ เราก็ตัดจากแต้มเด่นนี่นะครับ แต้มชนเด่นนะครับก็ตัดออกมาตัดออกมานะครับ ตัดด้วยแต้มแล้วตัดด้วย เลขปฏิทิน นี่ครับตัดไปตัดมานะครับมันก็จะเหลือตัวที่เราสรุปน้อยลงมาอีกนะครับน้อยลงมาอีกนะครับ ก็ เดี๋ยวให้เปรียบเทียบกับเลขปฏิทินนะครับ เลขปฏิทินงวดที่แล้ว งวดที่แล้วมาที่9นะครับหลักสิบ งวดนี้เลขปฏิทินเราเดี๋ยวจะ มีเลขอะไรนะครับ เดี๋ยวจะลงไว้ให้นะครับ เลขปฏิทิน เขียนไว้ตรงนี้ก็ได้ เขียนไว้ตรงนี้ก็ได้ปฏิทิน นะครับ ปฏิทิน นะครับ ปฏิทินก็จะมีเลข 4028นะครับใครที่ชอบนะครับ ใครที่ชอบเลขปฏิทินนะครับ ก็ตัดเอานะครับเลขเอาเลขปฏิทินตัดอีกที่หนึ่งก็ได้นะครับถ้าใครชอบนะครับ ก็ลงไว้แค่ ให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ก็ดูแค่นี้เดี๋ยว คลิปหน้าก็จะมาเอาแต้ม เด่นมาตัดแล้วก็มาตัดตัวพวกนี้นะครับ แล้วค่อยถึงสรุปกันนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับมาตัดเลขตัวเลขให้แล้วครับ ก็อย่าลืม ช่วยกดติดตามให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปสรุปครับ